มือถ่ายกล้อง ไปนะไปฉีดยาหญ้า ใครเป็นหลังตึงนะมันทรมานนะ
ของผม
ช่วยได้เยอะเลยอ่ะ
มันก็ก้าวไม่ออก
มันเบา
แล้วมือมันก็ป้ายไม่ได้มันนั่นไม่ได้เลยไม่มัน
ใช่ เดี๋ยวสามไม่มาหลายวันนะแม่เพราะว่าแฟนก็ไปก็อ๋อสาไปออกบูธที่นู่น
ที่ไหน
ไปกับบริษัทไปฝึกงาน
ไปจังหวัด
ไอเขาเรียกอะไรวะโคราช ไอ สีทอง เป็นอาทิตย์อะไรเดี๋ยวก็มาเหมือนเดิมเดี๋ยวจะว่าหายไปไหนวะ อย่าลืมอุ้ยแม่มึงอย่าลืมสูตร สมุนไพรด้วยนะแม่นะมันจะได้ให้เราคลายเครียดได้
หลับดีถ้านอนอยู่
หลับดีไหม
ลม
เออมันดีมันช่วยตรงนั้นเนี่ย
มันเวลาพอช่วงตี 1แล้วมาฉี่แล้วมันปวดนะพอนั่นแล้วมันปวด ตอนหัวค่ำนี่นอนได้สบาย
เพราะจริงๆไม่ต้องนวดอะไรเยอะเลย เพราะเดี๋ยวสมุนไพรเขาจะทำงานเอง มันมีหน้าที่แค่ป้ายๆทาๆแค่นั้น ทาคอไหม มีคอตึงไหม เออ ความเครียดเราบางทีก็มาจากคอเราตึงด้วยนะ คอตึง
แต่เครียดปั๊บลงกระเพาะ
ใช่ใช่อันนี้อย่าลืมนวดท้องเท้งก่อนนอนก็ดีนะมันช่วยระบบ ไอ้ย่อยอาหารดีด้วย มันไปกระตุ้นให้ลำไส้เราทำงานเพราะบางทีอายุเราเยอะแล้วไง มันขี้เกียจทำงานไง
นวดให้พร้อมเลยเนาะ
จ้า
ให้ลองผลิตภัณฑ์แม่
ลอง
มาลองก่อน พอไม่ลองแล้วจะได้รู้
ฉันก็เอาของเขาไปชุดนึงแล้วยายอันนี้เขามาก็เลย ขอเขา
เดี๋ยวหนูไม่มาอีกอาทิตย์หนึ่งอะแม่หนูไปออกบูธต่างจังหวัดมาลองดูก่อนได้ค่ะ ยิ่งเอ็นตึงอะไรตึงนะโอ้ นะ ทรมาน
ไม่อยากจะบอก ใครไม่